รู้นะเธอคิดงั้นแต่ว่าเธอมีสิทธิ์จีบใครก็ได้ฉันไม่ไปเยอะเอาฮะคนเยอะทุกอย่างให้คนเดียวก็ตัวเธอเจ็บว่าเธอไม่แค่ตลอดเธอจะทุกทีที่ชอบยอมเพื่อนฉันทุกคนเออก็บอกว่าใครคือเป็นเธอก็มาจีบมาก่อนเชียร์ แล้วยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เป็นไรนะ พูดกับใครอ่ะ คิดอะไรนะ เธอเป็นใครอ่ะ Baby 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 boy baby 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 boy ไม่ใช่เพื่อนเล่นเข้าใจไหมวางมาก็ไปเล่นสิไป Baby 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 boy baby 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 boy พูดเล่นไม่ต้องพูดถูกใจไหมรู้ไว้ซะ I'm not your toy Baby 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 boy baby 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 boy Ah, baby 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 boy baby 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 boy พูดเล่นไม่ต้องพูดถูกใจไหมรู้ไว้ซะ I'm not your toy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 . เออ ทางไหนขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเร็ว ลุกขึ้นมาเต้นพร้อมกันเลยนะคะ ขอแบบไม่ต้องเกรงใจ เออใจจริงๆตรงจังเลยก็ฉันไม่เคยไม่เคยจะคิดมาก่อนว่าเธอจะมาว่าเธอจะมามาขอคืนดีแต่ตกใจมันก็ไม่น่าเป็นไปได้จริงๆยังไงดียังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยทำไงดีทำไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจ จริงๆอันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอไม่เอาหรอกแบบว่าเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจยังไงล่ะเกรงใจ สุดยอดมากเลยค่ะ สงสัยเธอลืม เธอคงลืมว่าฉันไม่ดีไม่ดียิ่งคบยิ่งเบื่อไปไปมามาไปไปมามามาขอคืนดี ก็อยากปรับตัวทำไมทำไมเธอลังเลใจจริงๆ เออยังไงดียังไงดี ยังไงดียังไงดี กลัวเธอจะไม่เข้าใจ จริงๆอันจริงๆฉันก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอกนะว่าเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจยังไงก็เกรงใจ ต้องโทษทีต้องโทษทีต้องโทษทีนะ อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน เข้าใจเข้าใจเข้าใจนะ อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน ต้องโทษทีต้องโทษทีต้องโทษทีนะ อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน คงเข้าใจคงเข้าใจคงเข้าใจนะ อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน ว่าไงเลยแล้วนะ ขอดูทางซ้ายหน่อยดีกว่า ลีลาการเต้นนะคะ มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมดเลย ใจเธอลืมเธอคงลืมว่าฉันไม่ดีไม่ดียิ่งคบยิ่งเบื่อ ไปไปมามาไปไปมามามาขอคืนดี ตัวทำไมทำไมเธอลังเลใจจริงจริง ยังไงดียังไงดี กลัวเธอลำบากจังเลย ทำไงดีทำไงดี กลัวเธอจะไม่เข้าใจ จริงๆอันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธยังไม่ลืมเอาไม่เอาเลย ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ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 ไม่เอานะเกรงใจยังไงก็เกรงใจ Yeah ยังไงก็เกรงใจ สวัสดี สวัสดีค่ะ
พวกเราเฟย์ฟางแก้วนะคะ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนเยอะแยะมากๆเลย ไม่น่าเชื่อนะว่าร้องสองเพลงไปนี่เต้นแบบติดๆนี้แต่ยังไม่หายหนาวเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ เห็นคนเต้นเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะมีพี่ๆนะคะกลุ่มเสื้อสีส้มตรงนั้นนะคะแล้วก็ทางฝั่งนี้
อ่า
โอ้
ด้วยนะคะ
สุดยอดมากเลยนะคะตรงนี้
อ๋อ คือหนาวๆแบบนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบอยากจะหาคนที่มากอดและทำให้เราอุ่นมากเลยนะคะ
อ่ะ โอ้ถ้าคนที่ไม่ได้มากับแฟนเนี่ยนะคงจะหนาวแย่เลยนะคะ งั้นขอดูมือคนที่ไม่มีแฟนหน่อยเร็ว
เอ๊ะ นี่คือไม่มีแฟนหรือว่าไม่ได้เอาแฟนมาด้วยคะ
อ้าว
ไม่มีจริงๆค่ะ
โอเค ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะคะก็มารวมตัวกันที่นี่ทั้งทีนะคะก็มาหาแฟนคนหนึ่งมากอดไว้ให้หายหนาวไปพร้อมๆกันดีกว่า
ใครช่วยร้องเพลงนี้นะ ขอให้มีคนมาทำให้อุ่นเร็วๆค่ะ
Yeah. เป็นแค่ใครบางคน ไม่ใช่ใครคนหนึ่ง ที่จะคอยมาคิดถึงคอยห่วงใย เป็นแค่เพื่อนดีๆดีแล้วดียังไงเธอไม่รัก ไม่เคยจะแค่เป็นอะไรเป็นอะไรที่มันมีแค่เธอนอนละเมอนอนละเมอตอนที่คิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอไม่เข้าใจ อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปถึงเธอทุกวันทุกวัน ไม่รู้สักครั้ง เป็นแฟนเธอวันวันโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว และฉันก็รู้สักอย่างจะบอก ของคนข้างหน้านะคะร้องเสียงดังมากๆนะ คนนั้นเธอว่าดี คนนี้เธอก็จอง เป็นอะไรนะที่ต้องมาบอกฉัน มีไหมเรื่องอื่นๆตอนที่เราคุยกันเก็บเรื่องรัก ของเธอไปเลย เป็นอะไรเป็นอะไรที่มันมีแค่เธอนอนละเมอนอนละเมอตอนที่คิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอไม่เข้าใจ
ช่วยร้องหน่อยได้ไหม
อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปถึงเธอทุกวันทุกวัน ไม่รู้สักครั้ง เป็นแฟนเธอวันวันโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว และ ฉันก็กลัวสักการจะบอก
君が僕のことを愛してるかわかるのか知らないだろう。僕君をどれだけ会いたいか。
ให้มันเธอไม่รู้อยู่นะฉันไม่กล้าจะคิดหรอกนะดูในตาก็ดูไม่ออกเธอไม่บอกก็ไม่เข้าใจ
เธอก็คงไม่รู้ใช่ไหมตอนฉันคิดถึงใครนะ
มันต้องมีนะเธอไม่เกี่ยว
แฟนคนเดียว
อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปถึงเธอทุกวันทุกวันเอาช่วยกันร้องหน่อยนะไม่ ก็เป็นแฟนเธอวันวันๆโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมดูขอดังกว่าเมื่อกี้อีกทีนะคะและ
อยากบอกว่าเธอ
ขอบคุณค่ะที่แอบไปถึงเธอทุกวันทุกวันทุกวันไม่รู้สักอย่างก็เป็นแฟนเธอวันวันๆโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัวและฉันก็กลัวสักการจะบอก
เป็นอะไรเป็นอะไรที่มันไม่เข้าใจแต่ละเมอแต่ละเมอตอนที่คิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอไม่เข้าใจ
สัก
เป็นอะไรเป็นอะไรที่มันไม่เข้าใจแต่ละเมอแต่ละเมอตอนที่คิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอไม่เข้าใจ
คนหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ โอ้โห พอร้องเพลงอะไรที่เกี่ยวกับแฟนนี่นะ เสียงดังเชียวนะ
นี่ช่วยไม่ได้จริงๆนะคะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยพวกเราไปฟังแก้วก็สนุกมากๆค่ะ แต่ว่าเสียดายว่าเวลาวันนี้เนี่ยน้อยไปหน่อยนะคะสำหรับพวกเราก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ที่มาอยู่กับพวกเราค่ำคืนนี้
ใช่ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะจากกันไปนะคะว่าเราก็มีอีกหนึ่งเพลงมาฝากค่ะ แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยต้องขอให้ทุกคนช่วยร้องด้วยนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยฟังจากเสียงแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะไม่สบายนิดนึง ก็อยากให้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ ส่งเสียงมานี้แสดงว่าตกลงนะ
มากเลย ยังไงก็ช่วยกันร้องด้วยแล้วกันนะคะ
ไม่ใช่อิจฉาค่ะ
ฉันรู้ว่าเธอก็แค่ผู้ชายคนหนึ่ง ฉันรู้ว่าคนแบบเธอและเธอในทั่วไป
แค่คนที่เคยมาส่งไม่เห็นจะมีอะไร
ไม่เคยจะอยู่ในสายต แต่พอได้รู้ว่าเธอเป็นแฟนคนอื่น ทำไมในใจมันจึงอยากห่วงเธอขึ้นมา รู้หรอกว่าไม่มีสิทธิ์แต่คิดไปแล้วนี่นา มันคงจะผิดบ้างใช่ไหม ผิดก็ตรงที่เธอใจ รักเธอ ผิดแค่คนที่รักเธอ เขารักเธอก่อนนะ คงใจไปแล้วทุกวันจนใจเริ่มอ่อนล้า ไม่อยากเห็นเขาดีกว่าไม่ใช่เธอแต่ว่ามันรักเธอ เคยพยายามจะทำให้ใจเธอเปลี่ยน แต่เธอยังทำท่าที่ว่าเธอไม่เหลียวแล ฉันคงไม่ยอมรับหรอกแต่ฉันนั้นต้องยอมแพ้ ว่าเธอน่ะแค่ก็ ผิดตรงไหนผิดก็ตรงที่เธอใจ ได้รักเธอ ผิดแค่คนที่รักเธอ เขารักเธอก่อนนะ คงใจไปแล้วทุกวันจนใจเริ่มอ่อนล้า ไม่อยากเห็นเขาดีกว่าว่าไม่ใช่ คนดีๆมันมีประจองตั้งเยอะไป ไม่ทำไมทำไมทำไมไม่สนใจ ฉันในใจมันทรมานนักหรือไง ยิ่งได้รู้มันจะของยิ่งต้องการยิ่งได้รู้ไม่มีทางยิ่งสำคัญทั้งที่มันก็เป็นไม่ได้ก็แค่ฝัน ไหนท่อนนี้ช่วยกันร้องดังๆได้ไหม เออผิดก็ตรงที่ ข้างหลังเมื่อกี้ส่งเสียงดังกว่านี้ คงใจไปแล้วทุกวันจนใจเริ่มอ่อนล้า ไม่อยากเห็นเขาดีกว่าไม่ใช่อิจฉาแต่ว่ามันรักเธอ คงใจไปแล้วทุกวันจนใจเริ่มอ่อนล้า
ไม่อยากเห็นเขาดีกว่า
ไม่ใช่อิจฉาแต่ว่ามันรักเธอ
ขอบคุณมากค่ะขอให้มีความสุข
ขอบคุณค่ะ
กันทุกคนนะคะ